เป็นไงคะ วันนี้ครูหมูแดงจะมาทำให้ มาพาเด็กๆทำของเล่น เอาไหมอ่าเอานะ ไว้ก็จะเอานะ ทำของเล่นง่ายๆนะคะ จากหลอดกาแฟหรือหลอด ที่เราไปซื้อน้ำมาแล้วก็แถมหลอดมาเด็กๆไปล้างให้สะอาดนะคะ
หิวน้ำ
อ่าหิวน้ำก็ต้องดื่มก่อน เพราะตอนนี้เราจะทำเสียงจากหลอดกันนะคะอ่ะคุณครูจะทำตรงนี้ก่อนนะคะ ง่ายๆนะเด็กๆนะ มีหลอดอยู่หนึ่งอันใช่ไหมคะ ดูนะ ก่อนที่เราจะทำเราจะต้องบีบหลอดด้านหนึ่งให้มันแบนก่อน อ่าดูนะคะ แบบได้บีบหลอดนะคะ อ่าเห็นไหมคะ บีบเสร็จแล้ว ไม่ต้องให้มันเลยมายาวนะคะ บีบอยู่ตรงช่วงนี้เสร็จแล้วใช้อะไรคะกรรไกรนะคะ ดูนะดูนะ ตัดปลายให้มันแหลม อ่าหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่ง อ่าเห็นไหมคะ เราก็จะได้ปลายแหลมๆแล้วพยายามตัดให้มันเท่ากันนะคะ อ่าเห็นไหม ตัดเสร็จแล้วเก็บกรรไกรให้เรียบร้อย เวลาจะเป่านะคะ เทคนิคในการเป่า ครูหมูแดงจะสอนเทคนิคในการเป่านะคะ เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เราจะทำให้มันเป็นลิ้นตรงนี้เวลาเราเป่าแล้วมันจะสั่นใช่ไหมคะ มันจะสั่นและมันจะทำให้เกิดเสียงออกมานะคะ ฉะนั้นเวลาเราเอามาใส่ที่ปากเรา เด็กๆเวลางับปากอย่าปิดให้มันสนิทนะคะ เพราะถ้าปิดปากแรงๆปิดแบบนี้มันจะเป่าไม่ดัง จะเป่าไม่ได้ เราต้องประกบปากไว้แล้วก็ให้ตรงปลายลิ้นที่คุณครูตัดไว้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยให้มัน เบาๆ โอเคไหมคะ แล้วเราก็จะมาเป่ากัน ไว้ จะเป่าไหมครับ
หิวน้ำ
เอาไว้หิวน้ำงั้นให้ไว้ไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวครูหมูแดงจะพาเป่า โอเคไหมคะ ดูนะ อันนี้คืออันใหม่ที่ครูหมูแดงทำ ถ้าเด็กๆเมื่อต้นชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่สิ
แม่คะน้ำของแม่อยู่ตรงไหน
เมื่อต้นที่คุณครูเปิดรายการมาใช่ไหมคะ มันเป่าแล้วมันไม่ดังใช่ไหมเพราะอะไร เพราะครูหมูแดงปิดมันไว้แรง หรือครูหมูแดงประกบมันนิดเดียวมันก็จะไม่ดัง มันก็จะมีแต่ลมออกมาดูนะ เราจะดู อันนี้คือคุณครูประกบมันนิดเดียว ยังไม่ได้บีบมันลง ก็บีบมันนิดนึง แล้วมันก็จะดังนะคะ ดู อุ้ย อุ้ย อันนี้อันใหม่นะ อันนี้อันเก่าที่คุณครูทำไว้เปิดรายการกับเด็กๆใช่ไหม เห็นไหมคะ ทีนี้ เมื่อเราเป่าดังแล้ว เรามีวิธีที่จะทดสอบมันอีกรอบหนึ่ง
คุณแม่คะ
ก็คืออะไรรู้ไหมคะ เราจะลองใช้กรรไกรตัดให้มันสั้น ถ้าเป็นคุณครูเป่าคุณครูตัดไปด้วยได้ แต่ถ้าเป็นเด็กๆทั้งเป่าทั้งตัดไม่ได้ อันตรายมากนะคะ เรามาตัดออกก่อนนิดนึง ดูนะ อุ้ย คุณครูตัดออกมาแล้วนะคะ ดูความยาวนะคะ จากที่มันยาวเท่านี้ มันก็จะเหลืออยู่เท่านี้ แล้วเรามาฟังเสียงกันนะ เมื่อตัดออกแล้วเสียงมันจะเป็นยังไง เอ้า ไม่ดัง เพราะว่าคุณครูเอาปากเข้าไปลึกเกินไป เราจะประกบแค่ตรงนี้นะ เฮ้ย เสียงมันเป็นยังไง เด็กๆฟังนะ ต่างกันไหม อันนี้ยาวใช่ไหมคะ อันนี้สั้น ยังไม่ชัดเจนใช่ไหม ตัดออกอีกนะคะเด็กๆ ตัดออกอีกนิดนึง อุ้ย ตัดออกอีกแล้วนะ เหลือเท่านี้เอง ดูซิว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไร หืม อุ้ย จะสั้นหรือจะยาวขึ้นอยู่กับลมของเด็กๆที่เป่าออกมานะคะ เสียงมันเป็นยังไงคะ ต่างกันไหม ต่างกันนะคะ ฟังดีๆ อ่า เวลาเราใช้หลอดที่มันยาวกว่า คุณครูจากที่คุณครูฟัง มันจะเสียงมันจะทุ้มกว่า และเวลาเราใช้หลอดที่มันสั้นแล้วเราเป่า เสียงมันก็จะแหลมลงใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า มันไม่ใช่มีแค่หลอดเดียว แบบนี้ก็ทำได้ ลองดูไหมคะ อ่ะ ลองดู ลองดูสิ
หนูจะลอง
อ่า ไว้ ไว้จะลองเหรอคะ หลอดที่เราไปซื้อกาแฟมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ทานกาแฟเนี่ยไปซื้อมาดูนะ ไว้จะลองหลอดเขียวหรือจะลองหลอดส้ม
เขียว
สีเขียวนะ สีเขียวมันจะแข็งนิดนึงนะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดให้ไว้ดู เราเอาปลายด้านนี้ไว้ทางนี้ คุณครูจะตัดด้านนี้ดีไหม หรือว่าจะตัดด้านได้เดี๋ยวเราลองดู ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรคะ บีบให้มันแบนก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูทำหลอดเขียวให้ไว้เป่าดูสิ ไว้จะเป่าดังไหม อ่า ดูนะ ตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยม ตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ อ่า ตอนนี้ไฟไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวครูหมูแดงลองเป่าดูกันนะ มันจะดังไหม เอ้า มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ดัง ทำยังไงดีมันไม่ดัง แสดงว่าอะไรคะ เด็กๆต้องลองดูว่าเราเอาปากเรามา งับตรงนี้ไม่ดัง งับตรงนี้ไม่ดัง แล้วมางับใกล้ๆตรงนี้ งับเบาๆ งับลงมาอีก งับลงมาอีกหน่อยนึง ดูสิว่าระดับไหนแล้วมันจะดัง โอเคไหมคะ ไว้ มาเร็วมาลองเร็ว มาลองลองนะครับ อ่ะจับ ประกบเป่า ไม่ดัง เอาไหมเอาริมฝีปาก เป่า เป่าให้ดัง แข่งกัน หืม ถ้าเด็กๆทำมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ มีวิธี ค่อยๆลองไป ใช้ปากไว้ดูนะ ดูครูหมูแดงนะ
ครับ
เอาริมฝีปากไว้น่ะ งับลงไปหน่อยนึง แล้วเป่า อ่าหลอดนี้มันแข็งไป เดี๋ยวครูหมูแดงจะทำอันใหม่ ทำไมครูหมูแดงถึงไม่ให้ไว้ใช้ที่คุณครูหมูแดง ใช้แล้ว ถูกต้องค่ะ เราจะไม่ใช้อะไรที่เราจะต้องอมต่อกัน เพราะว่าช่วงนี้โรคอะไรระบาดนะครับ
โควิดสิบเก้า
โควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆดูแลรักษาตัวเองนะ อ่ะดูรีดตรงนี้ก่อนนะคะ รีดปลายก่อนนะ อย่าลืมรีดปลายก่อน แล้วก็ตัดให้มันเป็น เป็นอะไรคะไว้ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นสามเหลี่ยม
กลายเป็นงูเรียบร้อย
อ่า ทีนี้ครูจะลองให้ไว้เป่าดู อ่ะ ลองเป่าสิ โน เอามือมาจับครับ จับ อ่ะปากประกบ เป่า ดังๆ หนึ่ง บีบปากลงไปนิดนึงสิ เอาปากบีบหลอดลง ไม่เอาแล้ว เด็กๆ อย่าเพิ่งทิ้งความพยายามของตัวเองนะคะ นี่คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เด็กๆต้องค้นคว้าไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ฉันเอาปากงับประมาณนี้ไม่ดัง ทำยังไงดี เอาลงไปอีกนิดนึง ดูซิมันจะดังไหม อยู่ที่ริมฝีปากของเด็กๆนะคะ อยู่ที่ริมฝีปากว่าเราจะกดเบา ถ้าระดับนี้ไม่ดัง ลงไปอีกนิดนึง ไม่ดัง ลงไปอีกนิดนึง ได้ แต่อย่าปิดสนิทแบบนี้ เพราะยังไงก็ไม่ดัง เข้าใจไหมคะ ไหนลองทดลองแล้วทำมาให้คุณครูดูนะคะว่า เด็กๆจะสามารถที่จะเป่าหลอดให้ดังแบบครูหมูแดงได้หรือเปล่า ว้าว เห็นไหมคะ ใครเป่าหลอดดังแบบนี้ เอาไปเลยค่ะ สองดาว โอเคไหมคะ เอาหรือไม่เอา เอา อย่าลืมถ่ายคลิปตอนที่เป่าดังมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเคไหมคะ โอเค ขอให้เด็กๆเล่นให้สนุกและอย่าลืมถ่ายคลิปส่งคุณครูนะคะ วิทยาศาสตร์ของเราคือการทำหลอดให้เกิดเสียง ทำได้ เอาไปเลยค่ะ กดไลค์ให้ไปเลย บ๊ายบาย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เป่าใหม่พร้อมกันนะ เม้มปากเม้มปาก กดหลอดลง เก่งมาก อันนี้อันนี้คือการทดลองที่ถูกต้องเลยนะคะเด็กๆเราจะเม้มปากให้เอาริมฝีปากเรากดหลอดลงไปนะคะเห็นไหมคะว่าจะเป็นหลอดใหญ่หลอดขาวจะตัดด้านงอหรือจะตัดด้านที่มันไม่งอมันก็เป่าได้มันก็เป่าดังนะคะถ้าเด็กๆไม่อยากให้หลอดเด็กๆพุ่งหนีไปเหมือนหลอดของไว้เด็กๆต้องเอามือจับไว้ด้วยนะคะเพราะเมื่อกี้นี้ไว้กำลังตื่นเต้นในการเป่าได้นะคะเด็กๆลองไปเรื่อยๆนะคะและอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูนะคะคุณครูจะรอค่ะ